เมาส์เสียเลื่อนขึ้นลงแล้วกระตุกแก้ไขได้อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ วันนี้เราจะมาซ่อม vertical mouse กันค่ะ หรือว่าเมาส์แนวตั้ง ก็วิธีซ่อมจะยุ่งยากกว่าเมาส์ปกตินิดนึงนะคะ แต่เราเพียงแค่แก้ไขตรงส่วนนี้ แล้วเมาส์ก็จะกลับมาใช้ได้ตามปกติเหมือนเดิมค่ะ วิธีซ่อมก็ง่ายนิดเดียวนะคะ ก็คือหลักการ scrolling wheel เนี่ยมันไม่พอดีกับแผงวงจรค่ะ ตรงแผงวงจรจะมีส่วนที่หมุนได้ แล้วก็มีช่องรูปหกเหลี่ยม ส่วนตัวล้อหมุนเนี่ยจะมีก้านที่เป็นรูปหกเหลี่ยม พอเราใช้ไปเรื่อยๆ ก้านนี้มันก็จะมีการสึกหรอค่ะ ทำให้ไม่พอดี พอไม่พอดีมันก็หมุนไม่ดีนะคะ เราก็เลยจะมาเพิ่มพื้นที่ผิวของหกเหลี่ยมตรงก้านหมุนนี้ เพื่อให้ขนาดมันพอดีกับช่องตรงแผงวงจรหกเหลี่ยมค่ะ เวลาเลื่อนขึ้นลงจะได้ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม เมาส์ที่เรานำมาซ่อมวันนี้ก็คือเมาส์ยี่ห้อ Delux รุ่น m หกหนึ่งแปด mini นะคะ จะเห็นได้ว่าหน้าตาภายนอกก็คือสวยงามเลย แล้วก็ไม่เห็นน็อตสักตัวเลยนะคะ แต่ที่จริงแล้วน็อตของเขาซ่อนอยู่ข้างใต้ค่ะ ก็จำเป็นต้องแกะสติกเกอร์ตรงนี้ออกนะคะ เพื่อไขน็อต เพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจนิดนึงว่าเมาส์ของเราจะมีตำหนินิดหน่อยนะคะ หลังจากที่เราซ่อมแล้วค่ะ ก็ทำการแกะสติกเกอร์ออกเลยนะคะ หลังจากแกะสติกเกอร์ออกแล้วเราก็จะเห็นน็อตที่ซ่อนอยู่ใต้สติกเกอร์นะคะ ก็ใช้ไขควงขนาดเล็กนะ ไขน็อตออกมาค่ะ ส่วนนี้เป็นส่วนที่แกะง่ายที่สุดแล้ว ค่อยๆดึงฐานออกมานะคะ อย่าดึงแรง เพราะว่าส่วนแผงวงจรด้านล่างกับด้านบน มันมีปลั๊กต่อติดกันอยู่ค่ะ นี่ค่ะตรงส่วนนี้นะคะ เราจะต้องค่อยๆใช้คีมดึงออกมา จะเป็นปลั๊ก จะเรียกว่าปลั๊กได้ไหม ปลั๊กทั้งหมดสองตัวค่ะ ก็ใช้คีมค่อยๆนะคะ คีมปากเป็ด ค่อยๆหนีบ แล้วก็ขยับทีละนิดเพื่อดึง ออกมาแล้วหนึ่งตัวนะคะ ทีนี้ก็เหลืออีกหนึ่งตัวด้านในอันนี้ค่ะ ก็จะดึงยากนิดนึง พอดึงออกนะคะ ก็จะแยกส่วนฐานกับส่วนเมาส์ด้านบนได้แล้วค่ะ ข้างในเป็นแบตเตอรี่ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นแบตขนาดเท่าไหร่ยี่ห้ออะไรนะคะ ก็ทำความสะอาดด้วยการใช้ masking tape หรือว่าเทปที่กาวเหนียวไม่มากนะคะ มาแปะๆเอาฝุ่นออก ทีนี้มาถึงส่วนที่แกะยากที่สุดแล้วค่ะ จากมุมด้านข้างเราจะเห็นได้ว่าเป็นพลาสติกสีขาวนะคะ ซึ่งเป็นพลาสติก เอ บี เอส แล้วก็พลาสติกที่พ่นสีดำด้านนอก เราจะต้องแกะส่วนที่เป็นพลาสติกสีดำออกไปก่อนนะคะ เราถึงจะขันน็อตเพื่อแยกเมาส์ซีกซ้ายกับซีกขวาออกจากกันได้ ซึ่งขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่เหนื่อยที่สุดเลย วิธีแกะนะคะ ก็ให้ค่อยๆใช้คีมปากเป็ดดันสลักที่ตรงฝาออกนะคะ ค่อยๆดันทีละจุดแล้วก็แงะออกมาค่ะ สลักอันที่อยู่ในในนี่แงะออกมายากที่สุดเลยค่ะ เกือบสำเร็จแล้วค่ะ เหลือสลักด้านในอีกหนึ่งที่ ทีนี้เราก็จะแกะออกมาได้แล้วค่ะ สลักนี้อยู่ด้านในมากเลย ต้องค่อยๆใช้ความพยายามในการแกะนะคะ ทีนี้เราก็แยกฝาสีดำออกมาจากฝาสีขาวได้แล้ว น็อตสองตัวนี้แหละค่ะ ทำให้เราต้องลำบากขนาดนี้นะคะ ในการแกะออกมาค่ะ ก็ไขน็อตออกเลยค่ะ ซึ่งน็อตสองตัวนี้พอซ่อมเมาส์เสร็จเราจะไม่ใส่กลับคืนเข้าไปแล้วค่ะ เพราะมันทำให้แกะออกมาซ่อมใหม่ยากนะคะ ทีนี้พอแกะออกมาก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่งค่ะ ซึ่งเราต้องแกะฝาตรงกลางอันนี้ออกก่อนนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ใช้ครีมปากเป็ดแกะสลักออกมา พอเราแงะฝาตรงกลางออกมาได้สำเร็จแล้วนะคะ เราจะเห็นน็อตอีกหนึ่งตัวตรงนี้นะคะ ก็ไขออกมาเลยค่ะ เพื่อที่เราจะได้แยกส่วนประกอบฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาออกมาจากกันได้ค่ะ ทีนี้เราก็ถอดน็อตที่ยึดเมาส์ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาออกมาแล้วนะคะ ก็จะแยกสองฝั่งออกมาจากกันได้อย่างง่ายๆเลยค่ะ ก็จะได้ซ่อมส่วนที่เราต้องการจะซ่อมจริงๆสักทีนะคะ ก็ทำการไขน็อตสามตัวออกเพื่อเอาตรงลูกกลิ้ง scrolling wheel ออกมาเลยค่ะ ปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มที่เราเอาไว้คลิกตรงลูกกลิ้งค่ะ วิธีแกะลูกกลิ้งออกมาก็ให้กดกดลงนะคะ แล้วดึงออกทางด้านซ้ายมือค่ะ ลูกกลิ้งก็จะออกมาแบบง่ายๆเลย ด้านของลูกกลิ้งที่เป็นรูปหกเหลี่ยมเนี่ยมันมันสึกแล้วนะคะทำให้ไม่พอดีกับช่องตรงแผงวงจร เราก็เลยทำการซ่อมโดยการใช้เทปติดแผลนะคะ ชนิดบางค่ะ ตัดเป็นแผ่นเล็กๆ แล้วก็มาพันรอบก้านค่ะ เพื่อให้ตัวก้านใหญ่ขึ้น หลังจากนั้นก็ใส่ลูกกลิ้งเข้าไปที่เดิมค่ะ ในแผงวงจร ก็จะแน่นแล้วนะคะ ระหว่างตัวลูกกลิ้งกับตัวล้อหมุนบนแผงค่ะ จากนั้นเราก็ประกอบร่างของเมาส์เราคืนนะคะ โดยที่น็อตบางตัวเราจะไม่ไขเข้าไปนะ เพราะมันทำให้แกะยากค่ะ เราก็เอาฝาด้านที่เป็นสีขาวนะคะ มาประกบกับแผ่นด้านนอกสีดำ แค่คลิกให้ลงล็อกก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ทีนี้ก็เอาเมาส์สองด้านนะคะ ซ้ายขวามาประกบกัน แล้วก็ขันน็อตนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่แผ่นตรงกลางลงไปค่ะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ กับส่วนเมาส์ชั้นบน ขั้นต่อไปก็เสียบปลั๊กนะคะปลั๊กจากเมาส์ด้านบนมาเสียบกับแผงวงจรด้านล่าง ก็ค่อยๆนะคะ มันจะได้ไม่พัง พอเสียบคืนเสร็จแล้วก็ขันน็อต ติดสติกเกอร์คืนก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้งานได้ดีไหมนะคะก็ซ่อมเสร็จสมบูรณ์ใช้ได้เรียบร้อยนะคะสำหรับการซ่อม scrolling wheel หรือล้อหมุนของเมาส์นะคะ มีน็อตเหลือสองตัวซึ่งเราตั้งใจไม่ใส่เข้าไป เพราะว่าคราวหน้าจะแกะมาซ่อมอีกจะได้แกะง่ายๆค่ะ ก็ลองเอาไปซ่อมกันดูนะคะ ซ่อมไม่ยากแล้วก็ไม่จำเป็นต้องทิ้งให้มันเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ด้วยค่ะ